Dominator FC9J ต่อรอขายต่อพร้อมขายเลยครับ สามารถซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอต่อกระบะนะฮะ อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้นะครับก็พาทุกท่านเนี่ยมาชมกับ Hino 500 Dominator FC9J 210 แรงม้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ 6 ล้อคอกมีเนียมที่ศูนย์ฮีโน่เพชรบุรีนะครับ ชัยราชการ นะครับ ที่เขาต่อขายต่อรอขายต่อพร้อมขายเลยครับ ท่านใดต้องการซื้อนะฮะท่านใดต้องการใช้รถด่วนเนี่ยก็สามารถจัดได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องรอแบบว่าส่งหัวกระซีเข้าอู่แล้วก็รอต่ออีก เดือน2เดือนนะฮะไม่ต้องรออันนี้ก็คือ พร้อมรับรถเลยครับผม ทะเบียนพร้อมประกันภัยพร้อมของแถมพร้อมก็ เดี๋ยวเราฟังได้ในคลิปเลยนะฮะ เมื่อกี้นะครับต้องบอกว่ามีลูกค้าเข้ามามัดจำไว้เมื่อกี้เลยครับผมนะเมื่อกี้ลูกค้าเนี่ยเขาเข้ามาขับวนไป2รอบนะแล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศเลยฮะวางมัดจำเลยพร้อมซื้อเลยฮะ พร้อมออกรถเลยก็ กระบะสเปคนี้นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยเนาะ สีฟ้าสีม่วงสีอะไรต่างๆสีสวยๆนะฮะนี่ผมก็เอารูปอินเสิร์ตรูปที่ศูนย์เขาต่อขายนะฮะนี่นะฮะสวยๆกันเลยนะที่ว่าเขาต่อมาก็จะเป็นกระบะสเปคนี้ทั้งหมดเลยครับก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกหลายคันเลยครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อู่วันชัยเพชรบุรีเนี่ยหลายคันเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากต่อสเปคตามใจนะฮะสเปคตามใจตัวเองสีเขียวสีม่วงสีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถสั่งจองสั่งต่อได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอุปกรณ์ detail ตัวรถนะครับว่า อะไรเป็นยังไงนะฮะประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนว่าประมาณไหนนะฮะ ต้องบอกว่า รอเหลาเอาการนะฮะดูดีเลยคันนี้ก็จะเป็นสีบอลกากเพชรนะครับสีบอลกากเพชรงานกระบะจากอู่วันชัยนะฮะ ก็จะเป็นกระบะมีเนียมพื้นเลส ตัวคอกรั้วเนี่ยก็เป็นรั้วเลสนะครับเป็นรั้วแป๊บน้ำสแตนเลส แผงข้างมีเนียมนะฮะพื้นเลส จากอู่วันชัยเพชรบุรีครับขนาดกระบะนะครับกว้าง2เมตร30ยาว6เมตร50แล้วก็สูง2เมตรนะครับ ส่วน ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าประกันคุณภาพนะฮะประกันคุณภาพ5ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ตัวกระบะก็มีประกันอีก2ปีนะครับตัวกระบะมีประกันด้วยนะ ตัวกระบะเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสแตนเลสเกรดสูงทนทาน ต่อการกัดกร่อนและสนิมนะฮะ ก็แน่นอนว่าทำให้ใช้งานได้นานโดยที่ไม่ต้องกลัวสนิม รอบๆคันก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ด้านข้างตัวกระบะนะครับ ก็จะมีตัวราวเลส2ชั้นนะฮะ กัดกันมอไซค์เนาะ แล้วก็ตรงรั้วนะครับเนี่ย สำหรับขึงผ้าใบนะครับหรือว่าจะแบบว่าเอาไว้แบบ เดินตอนขึ้นของก็ได้อยู่เนาะไต่ตอนขึ้นของนะฮะตอนจัดของประมาณนั้นนะ หรือว่าสามารถดึงผ้าใบก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีราวนี้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยท่านใดเอารถไปวิ่งงานที่แบบว่า เป็นคุมผ้าใบทั้งกระบะเลยนะฮะก็นี่เลยครับราวล่างมีอยู่ ตรงบรรทัดตรงนี้ก็จะมีเหล็กรางรถไฟนะครับ นี่จะมีอยู่3อันเนาะ มี3รางครับ ถามว่ามีไว้ทำไมสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็เอาไว้แบบว่าวิ่งงานเปิดท้ายนะครับซึ่งไอตัวเหล็กรางเนี่ยก็จะรับกับตรงฝาท้ายพอดีนี่ฮะ ก็เอาไว้วิ่งงานเปิดท้ายอันนี้ หรือว่าตอนลงของนะครับโดยที่ไม่อยากให้กระบะมันพับลงนะครับที่ต้องใช้เหล็กรางเนี่ยเพราะว่า ยังไงมันเหล็กรางอ่ะมันสามารถรับน้ำหนักได้ดีนะฮะเพราะว่า นี่ครับดูครับนี่ ด้วยโครงสร้างของมันนะเห็นไหม เนี่ยครับ มันแข็งแรงนะ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบมาตรฐานเป็น4ดวงนะฮะ ไฟเลี้ยวฝั่งละ2ดวงแล้วก็ไฟเบรกไฟท้ายอีกฝั่งละ2ดวงเช่นกันนะครับแล้วก็มีทับทิมตรงท้ายเนี่ยทับทิมพร้อมบานพับพร้อมเลยฮะกรอบไฟสแตนเลส แล้วก็ตรงกลางรถก็จะมีรังเครื่องมือสแตนเลสนะครับ รังเครื่องมือเลส นี่ราวข้างตรงบริเวณฝั่งขวาครับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นตำแหน่งของ ถังลมนะครับถังลมเบรก อันนี้ก็จะเป็นเบรกลมดันน้ำมันหรือเรียกกันง่ายๆว่าเบรกทิฟฟี่นั่นเอง ยางอะไหล่ก็จะมาพร้อมเลยนะฮะ ยางอะไหล่มาพร้อมแล้วก็ ตรงบริเวณเพลาท้ายนะครับ นี่เพลาท้ายก็จะมีโช้ค อยู่หนึ่งคู่เนาะติดตั้งโช้คเพิ่มให้เลยนะฮะนี่โช้คแดงๆแล้วก็ อันนี้ก็จะแหนบมาพร้อมเลยนะฮะเรียบร้อยเลยนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ กระทะล้อชุบโครเมียมครับแล้วก็ ครอบล้อเป็นลูกเบนซ์เนาะ ยางก็จะเป็นยางมิชลินมาเลยฮะมาจากโรงงานเลยมิชลิน X Multi ไซยางก็ 9.5 ขอบ 17.5 ผ้าใบบังฝุ่นครับ กำลังสวยงามแล้วก็ บังโคลนซุ้มล้อสแตนเลสก็สวยงามแล้วก็ทนด้วยนะฮะเหนียวเหนียวเลย ตรงบริเวณหัวเก๋งครับนี่ก็จะมีครอบกองบนล่างเลยครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเช้าผ้าใบนะฮะแล้วก็อันนี้ไอตัว หมวกลู่ลมเนี่ย ก็จะเป็นหมวกแบบเว้านะฮะ ก็ที่เขาต้องเว้าออกเนี่ยเพราะว่าให้คนขับนะฮะสามารถเรียงของหรือว่าแบบทำงานได้อย่างแบบมีพื้นที่ที่มากขึ้นนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าหมวกแบบเต็มเนี่ยมันจะแบบ พื้นที่มันก็จะมีแค่ไอตัวกระเช้านี่ไงเขาก็เลยแบบ ทำเว้าให้เลยครับประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นกระเช้าเก็บผ้าใบเลสนะครับ แข็งแรงใช้กันได้จริง ด้านหน้าครับด้านหน้าก็ประมาณนี้ของตกแต่งตามนี้เลยนะครับตามในคลิปเลย นี่โครเมียมเงาๆสวยๆเลยครับแก้มโครเมียมนะ ชายล่างโครเมียมกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยครับพื้นหลังโลโก้แดง หล่อเลย ขากระจกเลสนะครับแล้วก็ครอบจกโครเมียมกันชนก็จะเป็นกันชนโครเมียมนะฮะอาจจะแกงไฟหน้าเลสมาพร้อมเลยฮะหรือว่ากัดบังไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้ามี daytime running ด้วยเนาะจะเป็นไฟหน้า LED นะครับ ประตูฝั่งซ้ายฮะประมาณนี้ ก็จะมีเพลทปิดโชน่องก็จะเป็นงานสแตนเลสเลเซอร์เนาะจากอุบลชัยแล้วก็เบ้ามือจับประตูครับ สติ๊กเกอร์ FC9J อุบลชัยนะยูโร3บังตอครับ นี่พัดบังตอโครเมียม ล้อหน้าครอบดุมแบบเต็มเลยฮะ ก็จะเป็นครอบดุมสแตนเลสลูกเบนซ์ยางมิชลินครับแล้วก็อันนี้งานเลี่ยมสแตนเลสลายข้าวหลามตัดเนาะเนี่ยครับตรงชายซุ้มล้อตรงล้อหน้าเนี่ยครับบันได2ขั้นแล้วก็อันนี้งานเลี่ยมสแตนเลสลายข้าวหลามตัดตรง ชายกันชนนะฮะประมาณนี้ มีโล่ใบปัดมาพร้อมเลย งานขากระจกครับขากระจกก็จะมาทรงคล้ายๆแบบเมกายูโร5ญี่ปุ่นนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นขาเหล็กโค้งๆนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น งานโครเมียมนะครับจะเป็นงานครอบกระจกโครเมียมเนี่ย ซึ่งกระจกฝั่งขวานะครับก็จะมีอยู่2บานบนล่าง มาดูภายในกันนะครับภายในเนี่ยก็จะประมาณนี้บันได2ขั้นนะฮะขึ้นง่ายครับไม่ต้องก้าวขาสูงมาก เป็น step ได้เลย นี่เลยฮะนี่คือภายในเนาะ ภายในของเจ้า Hino Dominator FC9J L1A คันนี้นะฮะนี่ตรงบริเวณเก๊ะด้านบนครับก็จะมีสวิตช์ปรับไฟหน้ามาพร้อมเลยฮะนี่เลย หมุนได้เลยครับนี่เห็นไหม กี่ดับเอ่ย4 5ไฟหน้าก็จะมีทั้งหมด5ดับนะฮะสามารถปรับได้5ดับ เนี่ย พวงมาลัยครับมาพร้อมกับ SRS Airbag มี Airbag ก็พร้อมเลยฮะ ฝั่งคนขับ อันนี้ก็ ระบบ GPS นะครับ Hino Connect 6 เกียร์เดินหน้าครับ ที่แน่นอนของมันต้องมีคือกล้องหน้ารถครับ มาพร้อมเลยจากโรงงานนะฮะโรงงานเขาติดมาให้เลยเจ้ากล้องหน้าเนี่ย ซึ่งเขาติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งที่ไม่บังตานะ มันอยู่ตำแหน่งที่แบบว่าเนี่ยครับมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่ได้อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยมันก็แบบโล่งๆดีครับสายเขาก็เดินไว้ข้างหน้าเลยอ่ะเข้าคอนโซลเลยสั้นๆดี เบาะฝั่งผู้โดยสารรถป้ายแดงครับ อันนี้ก็ จะเป็นเบาะลมเนาะเบาะคนขับก็เป็นเบาะลมครับ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับไปไกล นี่แหละฮะรถพร้อมขายสามารถซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอต่อกระบะนะฮะเอกสารชุดจดทะเบียนเนี่ยพร้อมเลยครับบริการให้พร้อมเลยพร้อมเอาไปวิ่งงานเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ยให้บริการแบบ one stop service ไม่ว่าจะซื้อนะครับซื้อหรือซ่อม นะครับซื้อหรือซ่อมหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยก็ที่นี่เขามีพร้อมเลยนะฮะทีเดียวพร้อมจบเลย แล้วก็ใครอยู่เพชรบุรีชุมพรหรือว่าใกล้เคียงนะฮะเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไม่สะดวกเข้าศูนย์นะครับก็มีรถ mobile service สามารถดูแลท่านได้ถึงที่เลยนะฮะก็เขามีทีมช่างออกไปดูแลไป service นอกสถานที่นะฮะ รายละเอียดการออกคันนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นเนี่ยสตาร์ทเลยนะ 100,000 บาทนะครับก็ผ่อนเดือนละประมาณสัก 30,000 นิดๆนะฮะประมาณเนี้ย ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นที่ประมาณ 2.75 บาทขับฟรี 90 วันด้วยนะครับของแถมก็จะมีฟรีทะเบียนครับฟรีพรบฟรีประกันชั้น 1แล้วก็แถมฟิล์มกรองแสงนะแล้วก็จะมีแถมพรมยางปูพื้นคูปองเช็คระยะถึง 100,000 โลนะครับแล้วก็ คูปองเข้ารับบริการอาจารบีแชสซีอีก 6 ใบประมาณนี้เลยนะฮะก็สนใจก็ลองติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยครับผมนี่ศูนย์ฮีโน่ชัยราชการเพชรบุรีชุมพรนะครับ พร้อมขายเลยฮะประมาณนี้แหละฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ